สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสริตา คำป้อง รหัสนักศึกษา 6312402001055 สาขาการตลาด คณะวิทยาการการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ในวันนี้รายวิชาสุนทรียศาสตร์ ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องโขนค่ะ ประวัติความเป็นมาของคำว่าโขนนะคะ คำว่าโขนในภาษาเบงคาลี ซึ่งปรากฏคำว่า โขละ ที่เป็นชื่อเรียกของเครื่องดนตรีประเภทหนังชนิดหนึ่งของฮินดู ลักษณะรูปร่างคล้ายคลึงกับตะโพนของไทย ไม่มีขาตั้ง ทำด้วยดิน ไม่มีสายสำหรับถ่วงเสียง มีเสียงค่อนข้างดังมาก จัดเป็นเครื่องดนตรีที่ได้รับความนิยมในแคว้นเบงกอล ประเทศอินเดียค่ะ ค่ะคำว่าโขนในภาษาอิหร่านที่มาจากคำว่าสูรัตหมายความถึงตุ๊กตาหรือหุ่น ซึ่งใช้ประกอบการแสดง โดยมีผู้ขับร้องและให้เสียงแทนตัวหุ่น มีความคล้ายคลึงกับผู้พากย์และผู้เจรจาของการแสดงโขนในปัจจุบัน คำว่าโขนในภาษาเขมร เป็นการกล่าวถึงโขนในพจนานุกรมภาษาเขมร ซึ่งหมายถึงละคร แต่เขียนแทนว่าละโขน จากข้อสันนิษฐานต่างๆนะคะ ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าโขนเป็นคำที่มาจากภาษาใด แต่พจนานุกรมภาษาไทยระบุความหมายของโขนเอาไว้ว่า โขน หมายถึงการละเล่นอย่างหนึ่งคล้ายละครลำ แต่เล่นเฉพาะเรื่องรามเกียรติ์ โดยผู้แสดงสวมหัวจำลองต่างๆ ที่เรียกว่าหัวโขนค่ะ ประเภทของโขนแบ่งเป็น 5 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 โขนกลางแปลง ประเภทที่ 2 โขนนั่งราวหรือโขนโรงนอก ประเภทที่ 3 โขนหน้าจอ ประเภทที่ 4 โขนโรงใน ประเภทที่ 5 โขนฉากค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ หนูขอหยิบยกโขนกลางแปลงมานำเสนอค่ะ โขนกลางแปลงเป็นการแสดงโขนกลางแจ้งบนพื้นดินหรือกลางสนามหญ้า สันนิษฐานว่าเป็นการแสดงโขนประเภทแรก จัดแสดงตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่ไม่ทราบต้นกำเนิดที่แน่ชัดค่ะ ผู้แสดงส่วนมากจะเป็นข้าราชการบริพาร การจัดแสดงโขนประเภทสมัยโบราณจึงมีแต่พระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถจัดการแสดงได้ เนื่องจากต้องใช้กำลังคนกำลังทรัพย์เป็นจำนวนมากค่ะ ค่ะ ปี่พาทย์ที่ใช้บรรเลงประกอบการสมัยกรุงศรีอยุธยา มีเพียงวงที่เรียกว่าเครื่องห้า ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เพิ่มวงปี่พาทย์ที่มีอย่างน้อยสองวง ปลูกเป็นร้านยกขึ้นตั้งวงปี่พาทย์เพื่อให้ผู้บรรเลงตัวโขนได้เห็นระยะไกล และมีความเป็นไปได้ว่าปี่พาทย์ที่บรรเลงประกอบการแสดงโขนกลางแปลงในอดีตน่าจะมีมากกว่าสองวงค่ะ ดนตรีประกอบการแสดงนะคะ ใช้วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่เครื่องคู่ แล้วแต่ฐานะของงานนั้นๆค่ะ ลักษณะเครื่องแต่งกายของตัวโขนจะมีวงปี่น จะแต่งกายแบบเครื่องยืนเครื่องพระ นาง ยักษ์ และลิงค่ะ ลักษณะท่ารำมีทั้งการเต้น การร่ายรำอย่างการแสดงในความยาวของแสดงความสามารถได้ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงถึงจน4 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ